สวัสดีค่ะเจนะคะ แม่หมอช่อง Dash Bit นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจจะมาทำ Pick a Deck ให้กับเพื่อนๆได้ลองเล่นลองดูกันนะคะ หัวข้อในคลิปนี้นะคะ พอดีว่า เอ่อ เจกำลังเริ่มต้นมีไอเดียที่จะทำธุรกิจส่วนตัว ไม่เชิงว่าธุรกิจส่วนตัวแบบจริงๆจังๆอาจจะแบบเหมือนเป็นงานเสริมงานอดิเรกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเจก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยปกติแล้วเวลาที่มาลองเอ่อมาทำ Pick a Card แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆในในคลิปเนี้ยมันค่อนข้างที่จะตรง เพราะฉะนั้นเจก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆบางคนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือกำลังคิดหรือกำลังมีไอเดียที่จะทำอะไรเริ่มต้นลงทุนทำอะไรดูดีว่ามันจะ work ไหมในช่วงเนี้ยหรือว่าธุรกิจเนี้ยมันเหมาะกับเราไหมถ้าทำไปแล้วมันจะมันจะส่งผลยังไงมันจะดีมันจะปังหรือมันจะพังหรือไม่นะคะสำหรับคลิปนี้โอเคมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะเป็นกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกถึงไม่ว่าจะเริ่มต้นลงทุนไปแล้วหรือกำลังคิดที่จะทำหรืออยากที่จะทำนะคะคือโฟกัสกับธุรกิจนั้นๆหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะว่าถ้าทำไปแล้วมันจะดีไหมมันจะโอเคหรือไม่มันจะปังหรือไม่นะคะเสร็จแล้วปุ๊บก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดเรามากที่สุดนะคะเจให้เวลาห้าวินาทีเดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค ใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะให้กด pause วิดีโอไว้ก่อนนะคะเลือกได้เราค่อยกดฟังต่อนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเดี๋ยวเจเริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งถ้าสมมติว่ากำลังจะทำธุรกิจหรือธุรกิจที่คุณคิดอยู่เนี่ยถ้าคุณลงมือทำหรือกำลังทำอยู่ในอนาคตมันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะสร้างรายได้หรือว่ามันจะปังหรือไม่นะคะมาดูกัน Judgment ในคนส่วนใหญ่คนที่เลือกกองนี้อาจจะประมาณสักห้าหรือว่า ห้าหรือว่าหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการคิดไตร่ตรองมามาสักพักหนึ่งแล้วหรือว่าอาจจะเคยทำมาแล้วแต่ว่าเบรกหรือว่าทำมาแล้วอาจจะยังไม่ไม่สำเร็จหรือว่ามีการเบรกหรือยังไม่เอื้อหรือว่าพักไว้ก่อนหรือคิดอยากที่จะทำธุรกิจหรือว่ากำลังเดินตามฝันหรืออะไรก็ตามที่ในอดีตเราเรามีความต้องการที่อยากที่จะทำมันมากแล้วก็วางแผนมานานแล้วว่าอยากที่จะว่าจะเปิดร้านนี้ว่าจะทำธุรกิจนี้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะในช่วงคนที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เเอ่อหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกกองนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ไม่ได้ตรงอย่างที่คิดหรือว่าเป็นแค่ไอเดียใหม่ที่กำลังผุดไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าแบบเออดูดูแล้วส่วนใหญ่อาจจะเคยคิดหรืออาจที่จะเคยลงมือทำมาแล้วก็ได้ หรือว่าลงมือไปส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ แต่ว่ายังยังเหมือนเบรกเหมือน pause เหมือนยังไม่ได้ลุยเต็มที่อย่างลุยไม่ยังไม่ได้ลุยไปให้สุดอะไรแบบนี้นะคะ เราเพิ่งจะมาเริ่มต้นใหม่หรือกำลังที่ที่จะทำใหม่นะคะ Empress Magician เฮ้ยเอาจริงๆนะ คิดว่ากองเนี้ยคนที่เลือกกองเนี้ยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ตรงสายกับที่เรียนมาหรือที่เคยศึกษามาในธุรกิจที่เราทำบางคนอาจจะเรียนจบวิศวะแต่อยากจะมาทำแฟชั่นดีไซน์อะไรแบบเนี้ยมีโอกาสที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมติหรือถ้าสมมติว่าทำ อ่า เป็นคุณหมอหรือว่าเป็นอะไรยกตัวอย่างนะคะ ที่ว่ามันมันจะ contrast กันหน่อย มันจะค่อนข้างที่จะไม่ไปคนละทิศคนละทางจากที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยอยากจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็ได้ไพ่ Empress ขึ้นก็อาจจะถ้าใครกำลังมองหาหรือกำลังแบบนู่นนั่นนี่ในเรื่องของไอเดียอยู่ที่ที่เลือกกองเนี้ยอยากจะแนะนำมีธุรกิจของเก่าพวกของเก่าเอ่อหรือพวกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบุญงานการกุศลหรือพวกสังฆทานพวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะส่วนหนึ่งหรืออ่าพวกของชำร่วยอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้อย่างหนึ่งสองก็คือจะเป็นพวกกลุ่มอ่าปัจจัยสี่อาหารการกินอ่าอาหารการกินค่อนข้างที่จะโดดโดดเด่นพอสมควรแล้วก็รวมไปถึงพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้า big size เสื้อผ้า oversize อะไรแบบนี้ค่ะเสื้อผ้าผู้หญิงหรือว่าของประดับที่ค่อนข้างที่จะมีความหรูหราหรือว่าค่อนข้างที่จะแพงอะไรแบบนี้ค่ะด้วยความที่มี Judgment กับ Magician ถ้าใครอยากจะเปิดเพจเกี่ยวกับเรื่องของพวกกูรูพวกให้คำแนะนำ coaching หรือว่า อะไรพวกนี้ที่ที่เกี่ยวกับความรู้ดั้งเดิมของเราก็ได้หรืออาจจะรวมไปถึงพวกแบบ จะไปเรียนเป็นหมอดูหรือเปล่าหรือว่าจะไปเรียนเป็นจะไปเรียนพวกหุ้นพวกอะไรแบบนี้แล้วจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของโค้ชหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้เรื่องของสายการเรียนการสอนหรือว่าอาจจะออกมา สอนเกี่ยวกับเรื่องของภาษาก็ได้อะไรแบบนี้โรงเรียนสอนภาษาหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้ whatever อะไรก็ตามนะคะขอทำนายตามหัวข้อละกันว่าถ้าสมมติว่าคุณจะเริ่มธุรกิจใหม่ เอ่ออยากจะทำธุรกิจมันของตัวเองหรือว่าจะทำฟรีแลนซ์ออกมาทำฟรีแลนซ์ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นของตัวเองอาจจะไม่ได้จดทะเบียนในเชิงธุรกิจแต่อาจจะมาขายเสื้อผ้าก็ได้หรือว่า รับเสื้อผ้ามาขายจากนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้ค่ะหรือจะทำเองอะไรพวกนี้ที่คุณคิดอยู่คนที่เลือกกองที่หนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นลองตั้งใจด้วยความที่มันมี Magician กับ Empress เจอาจจะ warning นิดนึงอาจจะเตือนในลักษณะที่ว่าเราอาจจะมีไอเดียมี passion กับมันหรืออยากที่จะทำมันแต่พอสักพักหนึ่งแล้วไฟอ่ะมันจะมอดง่ายมันจะทำไม่สุดหรืออาจจะแบบมีความติดขี้เกียจหรือว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอช่วงนั้นเดี๋ยวรอช่วงนี้หรือไม่การรอหรือว่าแอบมีความขี้เกียจหรือว่าแอบมีความกลัวในเรื่องของความเสี่ยงจะทำให้มันเกิดความล่าช้าแล้วก็ชะลอสุดท้ายอาจจะไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าลงมือทำหรือทำไปแล้วอะไรแบบเนี้ยเราแบบเออถามว่ามันดีไหมดีสำหรับกองนี้นะคะโอเคจบไปสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ถัดมาคนที่เลือกกองที่สองคนที่เลือกกองที่สองคนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือว่าธุรกิจในหัวของคุณหรือว่าจะออกมาขายของหรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงเนี้ยจะเป็นอย่างไรจะดีไหมธุรกิจที่อยากที่จะทำหรือกำลังทำอยู่นี่จะไปได้ดีไหมมาดูกันนะคะ Magician มีความคิด Empress Hermit ขอจับเพิ่มนะคะ โอเคถูกแล้วอ่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองมีไอเดียมีไอเดียที่ดีนะคะมีไอเดียที่ดีเผลอๆอาจจะพื้นฐานหรือว่าอาจจะในเรื่องบางบางคนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานในเรื่องของแบบเงินทุนอาจจะมีอยู่มีคนให้การช่วยเหลือหรือ support หรือว่าอะไรยังไงอยู่แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่ว่าคุณจะพร้อมกับเรื่องอะไรก็ตามกลุ่มที่เลือกกลุ่มที่เลือกกองที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาหรือเปล่าหรือว่านักศึกษาจบใหม่หรือเปล่าหรืออยู่ในกลุ่มสตาร์ทอัพหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับที่เอ่อจะทำอะไรแบบนี้ค่ะมีแนวโน้มสูงที่ว่าจะยังไม่ได้ทำจะยังไม่ได้ลงมือทำหรือว่าทำไปแล้วมีโอกาสที่จะติดขัดหรือว่ามีปัญหาหรือว่าหยุดทำกันกลางทางหรือว่า กลางทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนอะไรที่เป็นเม็ดเงินก้อนให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเหมือนกับว่าความรู้หรือว่าการตลาดหรือว่า connection หรืออะไรบางอย่างของคุณยังยังไม่เพียงพอมันเป็นไพ่ของการที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสิ่งที่กำลังคิดจะทำมัน มันเป็นธุรกิจที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการชิปปิ้งหรือว่าคิดที่จะทำธุรกิจระหว่างประเทศหรือนำเข้าของต่างชาติหรือเปล่าหรือมันมี เอ่อคู่แข่งหรือว่ามีใครที่เขาแบบว่าเอ่อทำอยู่ก่อนแล้วส่วนใหญ่ธุรกิจอ่ะมันมีคนที่ทำอยู่ก่อนแล้วแต่ทีเนี้ยปัญหาคือพอมันเป็น Magician ถ้าถ้าคุณจะทำ pattern เดิมๆกับเขาหรือว่าจะเอ่อเห็นเห็นว่าตัวเขาทำธุรกิจนี้การที่จะทำธุรกิจตามใครกับคนกลุ่มสองเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ work ถ้าเขาทำแล้วมันมันได้ดีมันโอเคมันปังแต่พอเราไปลงมือทำแล้วมันจะไม่ปังแบบเออแบบเขาอันเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงที่ที่จะทำธุรกิจตามใครสำหรับคนที่เอ่อเลือกกองสองนะคะอาจจะต้องอาศัยเวลาคนที่เขา ใครก็ตามที่เราเห็นเป็นตัวอย่างแล้วเราอยากที่จะทำแล้วเอ่อเห็นว่าแบบเฮ้ยเขาทำแล้วปังหรือว่าตลาดมันดีหรือว่าอะไรยังไงกว่าที่เขาจะมาปังถึงจุดเนี้ยประมาณ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจรู้สึกว่าคนที่คุณเห็นว่าเป็นตัวอย่างหรือว่าธุรกิจหรือว่าแบรนด์นี้หรือว่าสินค้าเนี่ยที่คนขายแล้วมันปังเขาผ่านความยากลำบากแล้วก็ผ่านในเรื่องของการใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่จับแล้วปังเลยก็มีนะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามไอเดียที่คุณคิดไว้ คือจริงๆอยากที่จะทำแต่คิดว่าหลายคนในกลุ่มนี้ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะเจ๊งนะแต่เจมองว่ามันเป็นในช่วงของการหยุดคิดและชะลอแล้วก็เอ่อรอไปก่อนยังยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงหรือกำลังหาข้อมูลหรือกำลังวางแผนหรืออาจจะใช้เวลานานเป็นพิเศษในเรื่องของการเอ่อที่จะลงทุนหรือว่าทำอะไรสำหรับคนที่อยู่เอ่อกองสองถ้าปุบปับฉึบฉับทำมีโอกาสที่จะเจ๊งค่อนข้างที่จะสูงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆ defect เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนำพ่วงมาทำให้แบบเกิดปัญหาจุกจิกจุกจิกจนเราเกิดความเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะรวมไปถึงปัญหาในเรื่องของการขนส่งนะคะสำหรับใครที่กำลังจะ ship ของต่างประเทศมาอันเนี้ยอาจจะทำให้คุณเกิดเสียเครดิตได้หรือแม้แต่ขนส่งในไทยเองก็ตามนะคะมันเป็นเรื่องของการเดินทางที่จะส่งผลถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของคุณในคนที่กำลังจะทำธุรกิจที่มีการขนส่งนำเข้าอะไรแบบเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะสำหรับคนกองนี้ อ่ะภาพรวมแล้วกันไม่ว่าจะทำธุรกิจสาขาไหนหรือว่าอะไรยังไงในความคิดหรือว่าในสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี้ยมีแนวโน้มที่จะอาจจะต้องหยุดชะงักอาจจะต้องชะลอไปก่อนแนะนำว่าไม่ควรยังไม่ควรลงลงทุนเพิ่มสำหรับคนที่ทำเอ่อคนที่เลือกกองที่สองนะคะเพราะมีปัญอ่ามีแนวโน้มที่จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ในเรื่องของกำไรหรือว่าอะไรยังไงอาจจะไม่ได้แบบ return กลับมาตามที่เราคาดหวังหรือจินตนาการไว้ในช่วงเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงระมัดระวังแล้วก็หาข้อมูลให้ดีนะคะสำหรับคนกองสองสู้ๆค่ะ โอเค อ่ะ มาดูคนกองสาม คนที่เลือกกองที่สาม ถ้าจะทำธุรกิจหรือธุรกิจที่คุณกำลังคิดอยู่ หรือว่ากำลังลงมือทำอยู่ หรือกำลังเริ่มต้นทำเนี้ย อนาคตมันจะปังและดีหรือไม่นะคะ มาดูกัน Emperor คิดการใหญ่นะ <laughs> คนกลุ่มนี้ มา ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โห เฮ้ย ไม่แย่นะ ถึงแม้ว่า อย่าตกใจกับไพ่เยอะกว่าทุกกองนะคะ มันมีเรื่องราวของมัน มันมีเรื่องราวของมัน เอาจริงๆนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ถ้าใครไม่อยากฟังคำอธิบายเจบอกเลยว่า คนที่เลือกกองเนี้ย อาศัยในเรื่องของเวลา อาศัยในเรื่องของความอดทน คนกองเนี้ยค่อนข้างที่จะพิถีพิถันจุกจิกในเรื่องของดีเทล ค่อนข้างที่จะคิดการใหญ่และอยากให้มันเป๊ะ คือพวกเสพติดในในความเป๊ะ ส่วนหนึ่งประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เลือกกองเนี่ยค่อนข้างที่จะเสพติดในในความเป๊ะพอสมควร แล้วก็มีแนวโน้มสูงที่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่มีความอิงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ มีความอิงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอ่าแฟชั่นนิดนึง ค่อนข้างที่จะมีหัวในเรื่องของแฟชั่นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มที่แบบเออ เกี่ยวกับเรื่องของพวกเสื้อผ้า เกี่ยวกับเรื่องของของเครื่องประดับอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ของนำเข้าหรือว่าอะไรแบบนี้ ถ้าสมมติว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจที่เลือกกองนี้อาจจะประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม คุณตัดสินใจแน่วแน่ถ้าคุณรวบรวมข้อมูล คนกลุ่มนี้รู้สึกว่าดูตลาดดูข้อมูล แล้วก็เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ความชอบของตัวเองสไตล์ของตัวเองมาบวก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บางคนที่เลือกอย่างเนี้ย เพราะว่าอยากสมมุติ สมมุติว่าฉันอยากที่จะ ใส่เสื้อแบบนี้ ฉันหาไม่ได้เลย หงุดหงิดก็เลย โอเค กู กูมาทำแบรนด์ของตัวเองเพื่อใส่เอง แล้วก็เอามาขาย จะมีส่วนหนึ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนั้น คือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากใช้ อยากได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อยอดมาเป็นธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ค่อนข้างที่จะศึกษามาพอสมควรทั้งในเรื่องของตลาด ทั้งในเรื่องของกลุ่มลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบจุกจิกจู้จี้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของดีเทล ไม่ว่าจะทำอะไรก็เลยทำให้ งานค่อนข้างที่จะออกมาช้าหรือค่อยๆเนิบๆไปๆเรียบๆเคียงๆเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วพอมันเป็น The Sun คือจะประสบความสำเร็จได้และค่อนข้างที่จะถูกพูดถึงแล้วก็โอกาสที่จะทำเงินหรือว่าต่อยอดระยะยาวค่อนข้างที่จะได้และสูงมากพอสมควรสำหรับคนที่เลือกกองที่สามใดๆก็ตามไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดๆก็ตาม อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับที่เจสาธยายมาในช่วงแรกแต่อาจจะบทสรุปของธุรกิจนี้หรือว่าสิ่งที่คุณจะทำในในกลุ่มนี้นะเจมองว่าส่วนหนึ่งจะเป็นนักศึกษาอีกส่วนหนึ่งคือคนที่ทำงานประจำแล้วเบื่อหน่ายและตัดสินใจเบื่อหน่ายแล้วตัดสินใจออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองเบื่อหน่ายกับสถานการณ์การงานที่ตัวเองทำอยู่หรือองค์กรที่อยู่หรือช่วงนี้อาจจะ ยังว่างงานหางานไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะและที่สำคัญ กลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนหรืออาจจะมีผู้ใหญ่ คอยให้เงินทุนสนับสนุนหรือว่า support หรืออาจจะทำอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ชายต่างประเทศต่างชาติอะไรพวกนี้อาจจะมีส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องละกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าดีไหมดีถ้าจะเอ่ออาจจะมีแนวโน้มที่ว่าจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของเงินทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้หรือถ้าทำกับเพื่อนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอาจจะมีบางมุมในลักษณะที่ว่ามีจุกจิกกระทบกระทั่งบ้างแต่ไม่ทะเลาะนะเพราะรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะและอยากได้แบบนี้สเปคแบบนี้เอาแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะ control หรือไม่ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้นำถ้าถ้าทำงานเป็นกลุ่มหรือว่าทำงานแบบเอ่อมี partner หุ้นส่วนอาจจะตัดสินเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเป็นหลักว่าจะใช้แบบนี้จะเอาแบบนี้จะอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะไม่แย่แต่ทีเนี้ยคุยกันตกลงกันให้ดีเพราะว่าตัวเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงเอาเหอะแบบอาจจะมี feel แบบเบื่ออะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็น vice versa ได้นะมันจะเป็นมันถ้าสมมุติว่าจะเป็นเอ่อ partner หุ้นส่วนมันจะจับคู่กันประมาณนี้คนนึงค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะจุกจิกนู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ตัดสินใจถ้าทำก็ทำแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวคุณเองที่มีนิสัยแบบนี้ลงมือได้เลยทำได้เลยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับกองที่สามไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรหรือเริ่มเริ่มต้นอะไร ข้อเท่าที่ดูไพ่มาศึกษาหาความรู้แล้วก็ศึกษาตลาดให้ดีโอกาสที่จะสำเร็จสูงแต่อาจจะช้านิดนึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่สำเร็จแน่นอนค่ะโอเคจบไปทั้งทั้งสามกองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังนะคะขอให้ธุรกิจทุกคนปังๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ